จากเด็กหนุ่มบ้านนอกชาวหนองคาย สู่เมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานคร จากนักดนตรีสมัครเล่นที่เล่นเป็นวงเปิดให้คาราวาน สู่การเป็นขุนพลเพลงเพื่อชีวิตคนสำคัญ ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าพงษ์สิทธิ์ คำภีร์เป็นนักร้องเพลงเพื่อชีวิตที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง แต่หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ในวัย สิบเก้า ปี อัลบั้มแรกของเขาถึงเพื่อนล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า โชคดีที่เขาไม่ได้ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ล่าถอยกลับหนองคายบ้านเกิด สี่ ปีต่อมา อัลบั้มเสือตัวที่ สิบเอ็ด ผลงานลำดับที่สอง ก็ส่งให้เขาเป็นดาวรุ่งแห่งวงการที่น่าจับตามองที่สุด สถานะความเป็นทายาทแห่งวงการเพื่อชีวิต ต่อจากคาราวานและคาราบาว ถูกยัดเยียดเข้าสู่บ่าของชายหนุ่มวัย ยี่สิบ ต้นๆในขณะนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง เขาก็ถูกตั้งคำถามถึงความเป็นเพื่อชีวิตอย่างหนักหน่วง เพราะบทเพลงรักแบบเหงาๆ อันเป็นสไตล์ประจำตัวนั่น ถูกตั้งข้อสงสัยในความเป็นเพลงเพื่อชีวิตจากผู้คนในวงการจำนวนหนึ่ง ผมไม่เคยใส่ใจเลย พงษ์สิทธิ์ตอบคำถามที่ว่าตกลงแล้ว เพลงของเขาเป็นเพื่อชีวิตหรือไม่ เป็นอะไรก็ไม่สำคัญหรอก ผมเป็นนักดนตรี ผมทำงานของผม ผมมีเรื่องที่ต้องการบอกเล่าสื่อสารกับแฟนเพลงกับประชาชนด้วยดนตรีของผม โดยไม่ได้เจาะจงประเภท เพลงรักผมก็เยอะ เพลงที่เล่าเรื่องบ้านเมืองสังคมผมก็เยอะ จะให้ผมไปนั่งเถียงกับชาวบ้านว่าดนตรีของผมเป็นเพื่อชีวิตหรือไม่เพื่อชีวิต ผมว่ามันไม่สำคัญเลย เอาเข้าจริงคำว่าเพลงเพื่อชีวิต ผมตัดแค่พวกพี่ๆคนเดือนตุลาเท่านั้น หลังจากนั้นมาผมไม่คิดว่าจะกล้าเรียก เพราะถ้ามันหมายถึงเพลงที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการต่อสู้ทางความคิด ทางการเมือง มันก็จบตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว มันจบตั้งแต่พวกคุณออกจากป่ามาแล้ว ถึงจะเป็นคาราวาน ผมก็นับเฉพาะเพลงที่เขาสร้างในป่า เมื่อใดก็ตามที่คุณสร้างงานขึ้นมาแล้วไปยื่นบริษัท Tape มันก็ไม่ใช่แล้ว มันไม่ได้รองรับการต่อสู้อะไรแล้ว เพราะทำแล้วคุณก็ได้เงิน พงษ์สิทธิ์เผยนิยามของเพลงเพื่อชีวิตในทัศนคติส่วนตัวของเขา แล้วการที่ถูกเจาะจงลงไปว่าเป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิต ไม่ได้หมายความว่าเราจะวิเศษเลิศเลอกว่าศิลปะประเภทอื่นนะ ไม่ได้วิเศษไปกว่าศิลปินร็อก ศิลปินป๊อป ไม่ได้วิเศษเลิศเลอไปกว่า ดี ทู บี เลย เขาก็มีดีของเขา ผมว่าคนที่เรียกตัวเองว่าศิลปินเพื่อชีวิตจำนวนหนึ่ง คิดว่าตัวเองวิเศษเลิศเลอกว่าคนอื่น ซึ่งเป็นเรื่องน่าสมเพช ไม่มีศิลปินไหนที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองได้ด้วยตัวเองหรอก อย่างเช่นในม็อบ ศิลปินเรียกตัวเองว่าเพื่อชีวิตก็เป็นแค่กลไกหนึ่งเท่ากับคนอื่น มันเป็นแค่หน้าที่ เรามีบทบาททางการเล่นดนตรีก็เล่นดนตรี คนที่พูดเก่ง มีความคิดเฉียบคมก็พูดไป ทุกคนมีหน้าที่ในการชุมนุม คนที่ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีอาจจะไม่ใช่ศิลปินเพื่อชีวิตก็ได้ จะเป็นวงไมโคร นูโว สิริพรอำไพพงษ์ก็มีค่าเท่ากัน เราสงสัยว่าการที่เขามีความคิดอย่างนี้ทำให้เขาแปลกแยกจากชาวเพื่อชีวิตคนอื่นๆหรือไม่ ผมก็อยู่ของผม ไม่ได้มีปัญหาต่อการทำงานอะไร ต้องยอมรับว่าวัยของผมกับพวกพี่ๆ ส่วนใหญ่ค่อนข้างห่างกัน ซึ่งก็อาจจะทำให้ความคิดต่างกันด้วย แล้วผมก็ใช้ชีวิตต่างจากพี่ๆเขา ผมชอบดื่ม ชอบเที่ยว ชอบใช้ชีวิตสุขสบาย อยากกินกาแฟดีๆ อยากขี้ในส้วมสะอาดๆ เพราะผมคิดว่าเราทำงานหนัก เราก็ควรใช้ชีวิตใช้สตางค์ให้เป็น ในฐานะที่เป็นภาพชัดของเด็กหนุ่มจากต่างจังหวัดที่สามารถประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง พงษ์สิทธิ์บอกว่าทุกวันนี้เขาต้องคอยให้คำแนะนำกับเด็กๆรุ่นใหม่ที่เข้ามาขอคำปรึกษาจำนวนไม่น้อย บางคนพอเข้าท่าเข้าทางก็แนะนำไปบริษัท Tape แต่ก็ยังไม่เห็นใครขึ้นมาได้ ผมไม่รู้ว่าทำไมนักดนตรีที่ชอบเล่นเพลงที่เรียกว่าเพลงเพื่อชีวิตถึงเล่นดนตรีสู้เขาไม่ค่อยได้ แล้วก็ไม่เคยสำนึก ไม่ฝึกฝน ไม่พยายามจะไปแข่งกับเขา นั่งอยู่ในกะลาของตัวเอง แล้วก็คิดวาดภาพสร้างละครของตัวเอง คนใหม่ๆ มันไม่เกิด เพราะเรื่องอย่างนี้เป็นหลัก แล้วก็จดจำแต่ด้านที่ไม่ดีของรุ่นพี่ๆ ทำไมนักดนตรีเพื่อชีวิตต้องถอย ผมไม่เข้าใจ ด้านดีๆ ก็ไม่ไปจำเขามา กว่าพี่หงาจะมาถึงทุกวันนี้ เขาผ่านอะไรมาบ้าง กว่าพี่แอดเขาจะเป็นอย่างนั้น เขาผ่านอะไรมาบ้าง พงษ์สิทธิ์พูดพลางส่ายหัว ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องมีฝีมือทางดนตรีที่ดีก่อน นี่นอกจากคุณจะไม่ฝึกฝนทางดนตรีแล้ว หนังสือก็ไม่อ่าน ความรู้ก็ไม่มี ไม่ได้เรื่องสักอย่าง และคุณจะหวังสำเร็จอะไร คุณจะแต่งตัวเหมือนพี่แอดคาราบาวอย่างเดียวเลยเหรอ คนใหม่ๆต้องหาลู่ทางของตัวเอง บางอย่างมันไม่ได้ใหม่อะไร ขอยกตัวอย่างเสกโลโซ เขาไม่ได้มีอะไรใหม่จากที่เขาทำกันมาในสายร็อกหรอก แต่เขามีบุคลิก เวลาเราดูเขา เราจะรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนคนอื่น ผมอยากให้มีอย่างนี้ในสายเพลงที่ถูกเรียกว่าเพื่อชีวิตบ้าง พอหาทางของตัวเองเจอแล้ว คุณก็ต้องรักษามาตรฐานของคุณไว้ให้ได้ นั่นคือเรื่องสำคัญ พวกรุ่นใหญ่ๆก็เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรใหม่ๆหรอก ศิลปินฝรั่งระดับโลกยังไม่เคยถูกเรียกร้องให้ทำอะไรใหม่ๆเลย คุณเคยเห็นบ๊อบดีแลน บรูซสปริงทีน ทำอะไรใหม่ๆไหม เขาทำเหมือนชุดแรกกันทุกคน จนจะแก่ตายกันอยู่แล้ว เขาก็ยังได้รับการยกย่องนับถือจากสังคมของเขา แต่ของเราต้องโดนเรียกร้องให้ทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลา พอออก Tape ใหม่ก็ต้องถามกันแล้วว่าชุดนี้มีอะไรใหม่ ซื้อเสื้อใหม่มั้ง หัวเราะ มันไม่มีอะไรใหม่หรอก ดนตรีจะมีอะไรใหม่ เราทำมาแบบนี้ เนื้อหามันก็เรื่องเดิมๆ โลกมันก็มีแต่เรื่องเดิมนั่นแหละ โสเภณีก็ยังเต็มเมืองเหมือนเดิม ยาเสพติดก็มี ชาวนาก็ยังจนเหมือนเดิม หนี้สินรุงรังเหมือนเดิม สามสิบสี่สิบ ปีก่อน นักการเมืองก็เหมือนเดิม นายกคนที่เมื่อไม่กี่ปีก่อนคุณชมว่าเขาเป็นอัศวินคลื่นลูกใหม่ เท่มาเลย แล้วยังไง วันนี้ก็เหมือนเดิม เรื่องปฏิวัติก็เหมือนเดิม เดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาอีก เดี๋ยวก็มีทหารคนใหม่ ตอนนี้มันอาจจะเป็นร้อยโทอยู่ วันหนึ่งมันก็ต้องเป็นพลเอก แต่พงษ์สิทธิ์บอกว่าแม้เรื่องราวต่างๆรอบตัวจะยังเหมือนเดิม แต่เขาในฐานะคนทำเพลงก็ยังอยากบันทึกเหตุการณ์แต่ละเรื่องที่ผ่านเข้ามาในช่วงชีวิต ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคม ชีวิตคนคนหนึ่งมันมีเรื่องเยอะนะ บางช่วงเวลา ผมก็อยากบันทึกชีวิตของผมกับคนรักของผม ผมทำไม่ได้หรอกที่ชีวิตหนึ่งจะไปทุ่มเทขอความเป็นธรรม ขอความเป็นธรรม ขอความเป็นธรรมอย่างเดียวมันไม่ไหว มันเป็นช่วงๆเท่านั้น ความจริงมันเป็นอย่างนั้น หรือถ้าจะบันทึกเรื่องราวการปฏิวัติที่เกิดขึ้น มันจะมีวิธีการบันทึกของผม ผมจะไม่ได้บอกตรงๆว่าเฮ้ย มีปฏิวัติโค่นล้มทักษิณโว้ย แต่ผมอาจจะมองถึงทหารคนหนึ่งกำลังนั่งรถ จี เอ็ม ซี มาจากเพชรบูรณ์ หนาวชิบหายกว่าจะมาถึงกรุงเทพ พลทหารคนนี้เขาคิดอะไร คิดถึงตัวเอง หรือคิดถึงคนที่เขาจะทำปฏิวัติ คิดว่านายกคนใหม่จะดีหรือชั่วกว่าเดิม หรือเขาคิดว่าเมื่อไหร่จะจอดวะ ปวดเยี่ยว หิวข้าว หรือเรื่องโสเภณีที่สนามหลวง ผมอยากรู้ว่าโสเภณีที่ยืนอยู่เขาคิดอะไร ทุกคนมีเรื่องร้อยแปด เขาคงไม่ได้คิดแค่ว่าใครจะหิ้วเขาไป เขาคิดถึงลูกที่รออยู่ไหม คิดถึงค่านมลูก หรือเขากำลังคิดถึงอาการเจ็บป่วยของเขา คนเรามันมีรายละเอียดเยอะ ถึงจะเล่าเรื่องคนเดิมๆ มันก็มีรายละเอียดให้เราพูดถึงใหม่ๆได้ตลอด พงษ์สิทธิ์สรุปถึงมุมมองและวิธีในการทำงานของเขา ซึ่งส่งผลให้ไม่ว่างานที่เขาสร้างสรรค์ออกมาตลอด ยี่สิบ ปี จะถูกเรียกว่าเป็นหรือไม่เป็นเพื่อชีวิตก็ตาม แต่มันก็ส่งผลให้เขากลายเป็นศิลปินที่โดดเด่น มีวิถีทางของตัวเองที่ชัดเจน และเป็นตัวจริงได้อย่างสง่าผ่าเผยปราศจากข้อครหา